สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทยคุณครูดาจะพาเด็กมาเรียนเรื่องคำคล้องจองนั่นเองค่ะเราไปดูกันค่ะว่าคำคล้องจองคือคำที่มีลักษณะเป็นยังไงคำคล้องจองนะคะคือคำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกันถ้าและถ้าหากมีตัวสะกดตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราเดียวกันค่ะคำคล้องจองเนี่ยมักจะใช้ในการแต่งบทกลอนแต่งคำประพันธ์เพื่อให้คำเนี่ยคล้องจองอ่าคล้องจองกันแล้วก็สัมผัสกันเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำและไพเราะในการฟังนั่นเองค่ะต่อไป ลักษณะของคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองเนี่ยจะมีหนึ่งเลยก็คือคำคล้องจองหนึ่งพยางค์คำคล้องจองหนึ่งพยางค์เนี่ยคือคำที่ออกเสียงครั้งเดียวมีสระเสียงเดียวกันมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันส่วนรูปเดียวรูปและเสียงวรรณยุกต์จะเหมือนหรือต่างกันก็ได้ค่ะเราไปดูลักษณะของคำที่อ่าเป็นคำคล้องจองพยางค์เดียวเลยนะคะเช่นคำว่าหา คล้องจองกับคำว่าตา ไปคล้องจองกับคำว่าไฟ ปูคล้องจองกับคำว่าดูอันนี้เป็นตัวอย่างคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดแต่ใช้สระเสียงเดียวกันนะคะเด็กๆมาดูคำว่าไปกับไฟนะคะสระไอเนี่ยเราจะใช้สระไอไม้มลายสัมผัสกับสระไอไม้ม้วนก็ได้ค่ะเช่นคำว่าไปกับใจก็สามารถเป็นคำคล้องจองกันได้เหมือนกันค่ะต่อไปคำคล้องจอง อ่าที่มีตัวสะกดเสียงเดียวกันนะคะนั่นก็คือคำว่าบินคล้องจองกับคำว่าดินลูกคล้องจองกับคำว่าถูก ปันคล้องจองกับคำว่าหันตัวอย่างคำคล้องจองที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันและใช้สระเดียวกันนั่นเองค่ะ อ่าต่อไป ก็คือคำคล้องจองสองพยางค์คำคล้องจองสองพยางค์เนี่ย อ่าพยางค์ที่สองและพยางค์ท้ายคำที่ มี คำคล้องจองสองพยางค์เนี่ยพยางค์ท้ายของคำแรกจะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของคำที่สองหรือคำถัดไปนั่นเองนะคะเด็กๆไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะคำอ่าคำคล้องจองสองพยางค์นะคะอันนี้จะเป็นพยางค์ที่หนึ่งพยางค์ที่สองคำที่สองของกลุ่มคำแรกคุณครูขอใช้คำว่ากลุ่มคำเลยนะคะเด็กๆจะได้เข้าใจกลุ่มคำที่หนึ่งเนี่ย จะมีอยู่สองคำ คำที่สองของกลุ่มคำที่หนึ่งเนี่ยจะไปคล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำที่สองนั่นเองนะคะพยางค์สุดท้ายของ กลุ่มคำแรก พยางค์สุดท้ายของคำแรกเนี่ย จะไปคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำที่สองนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างคำกันเลยคำอ่าปูนาคล้องจองกับคำว่าทาสี รถไฟคล้องจองกับคำว่าใจดี เครื่องบินคล้องจองกับคำว่าดินทราย อ่านเขียนคล้องจองกับคำว่า เรียนรู้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะคำแรกกลุ่มคำแรกเลยเนี่ย นากับทาเสียงจะคล้องจองกัน นากับทาคล้องกันคล้องจองกันด้วยใช้สระเสียงใช้สระเดียวกันนั่นก็คือสระอานะคะ ต่อไปรถไฟใจดี ไฟกับใจคล้องจองกัน เพราะเขามีสระอะไรคะ มีสระไอเหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าบินกับดิน บินกับดิน ใช้สระเดียวกันแล้วก็ตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันด้วยค่ะคำว่าเขียนกับเรียน เขียนกับเรียนก็เหมือนกันนะคะ เป็นคำที่ใช้สระเดียวกันและตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นคำคล้องจองสามพยางค์คำคล้องจองสามพยางค์คือกลุ่มคำคือคำหรือกลุ่มคำสามพยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป มาคล้องจองกันโดยพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า พยางค์ท้ายนะคะ ก็คือคำสุดท้ายของกลุ่มคำข้างหน้านั่นเอง มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำถัดไป เด็กๆอาจจะมองภาพไม่ออกเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะอ่าคำคล้องจอง อันนี้เป็นคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ คุณครูลืมแก้ไขตรงนี้เป็นสามพยางค์นะลูกนะ อ่าคำคล้องจองสามพยางค์ พยางค์ที่หนึ่ง พยางค์ที่สอง พยางค์ที่สาม เห็นไหมคะว่าคำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกก็คือคำที่สามจะไปคล้องจองกับคำแรกของกลุ่มคำที่สองหรือไปคล้องจองกับคำที่สองของกลุ่มคำที่สองนั่นเองค่ะ ในคำคล้องจองสามพยางค์เนี่ยสามารถคำคำแรกของกลุ่มไอ้คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรก สามารถไปคล้องจองกับคำแรกของกลุ่มคำที่สองหรือคล้องจองกับคำที่สองของกลุ่มคำที่สองคำใดคำหนึ่งก็ได้นะคะ เราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะอ่า นักเรียนดี มีความรู้ คู่ความเพียร นักเรียนดี มีความรู้ คู่ความเพียร นักเรียนเห็นไหมคะว่าคำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกจะไปคล้องจองกับคำแรกของกลุ่มคำที่สองและคำสุดท้ายของกลุ่มคำที่สองจะไปคล้องจองกับคำแรกของกลุ่มคำที่สามนั่นเองค่ะอ่าตัวอย่างที่สองเลย นกตัวน้อยค่อยบินมา หาอาหาร น้อยกับค่อยน้อยกับค่อย เห็นไหมคะว่าคำว่าน้อยกับคำว่าค่อย สระ อ่า สระก็คือสระอ เหมือนกัน ตัวสะกดยอยักษ์เหมือนกัน แต่วรรณยุกต์ต่างกัน คำเหล่านี้สามารถเป็นตัวไอเป็นคำคล้องจองได้นะคะ เช่นคำว่าน้อยกับค่อย วรรณยุกต์ต่างกันได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวสะกดต่างกัน สระต่างกัน มันจะคล้องจอง มันจะไม่สัมผัสกันนะคะ เด็กๆลองศึกษาดูนะลูกนะ ต่อมาคำว่ามากับหา ก็มีสระอาเหมือนกันนั่นเองค่ะ ถึงคล้องจองกัน ต่อไปเลยคำคล้องจองสี่พยางค์คำคล้องจองสี่พยางค์ก็คือคำหรือกลุ่มคำที่มีสี่พยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไปมาคล้องจองกัน โดยพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้ามีเสียงคล้องจองกับคำแรกหรือคำที่สองของกลุ่มคำถัดไปนั่นเองค่ะ เด็กๆไปดูตัวอย่างกันเลย อ่ากลุ่มพยเอสี่พยางค์นะคะ อันนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นคำสุดท้าย อันนี้คุณครูไม่เปลี่ยนอีกแล้ว คุณครูดาทำผิดขอโทษด้วยค่ะ อ่าคำที่สี่ของกลุ่มคำที่หนึ่ง คำที่สี่ของกลุ่มคำที่หนึ่ง สามารถจะไปคล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำที่สอง หรือคำสุดท้ายของกลุ่มคำที่หนึ่งจะไปคล้องจองกับคำที่สองของกลุ่มคำที่สองนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลย อันนี้เจ้าแมวใจดี มันมีความสุข ทุกวันหรรษา เจ้าแมวใจดี เห็นไหมคะ คำสุดท้ายของพยางค์แรกนั่นก็คือคำว่าดี ไปคล้องจองกับคำที่สองของกลุ่มคำที่สอง คำคล้องจองในสามพยางค์และสี่พยางค์เนี่ย มันสามารถจะไปคล้องจองกับคำแรกหรือคำที่สองของกลุ่มคำถัดไปได้นะคะคำว่าดีคล้องจองกับคำว่ามี ซึ่งคำว่ามีอยู่ลำดับที่สองของคำในกลุ่มคำที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไป สุขคล้องจองกับคำว่าทุกข์ หมู หมูอบจากเตา ช่างเย้ายวนนัก ชักอยากริมลอง เตากับเย้า เตากับเย้า เห็นไหมคะ ว่าคำว่าเย้าอยู่ในคำที่สองเช่นกันค่ะ เตากับเย้าเป็นคำคล้องจองกันค่ะ เพราะว่าเตาก็อยู่ใช้สระอะไรลูกสระเอา ส่วนคำว่าเย้าก็ใช้สระเอาเหมือนกัน แต่เตาไม่มีไม่มีวรรณยุกต์ เย้ามีไม้โทนะคะคำนี้อ่าที่สำคัญเลยของคำคล้องจองนะลูกสำคัญเลยก็คือสระแล้วก็ตัวสะกดนะคะ สระแล้วตัวสะกดส่วนวรรณยุกต์จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ต่อไปคำว่านักกับชัก นักกับชัก อ่าทีนี้เราเรารู้เรื่องคำคล้องจองมาแล้วคำคล้องจองหนึ่งพยางค์จะมีสระ อ่า สระเดียวกันคำคล้องจองหนึ่งพยางค์จะมีสระเดียวกันนะคะส่วนคำคล้องจองสองพยางค์จะมีสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกัน อ่ามีวรรณยุกต์หรือไม่มีวรรณยุกต์ก็ได้นะคะคำคล้องจองสองพยางค์สามพยางค์เนี่ยสี่พยางค์เนี่ยจะมีสระกับตัวสะกดที่เหมือนกันนะคะแต่ส่วนจะมีวรรณยุกต์หรือไม่มีวรรณยุกต์ก็ได้เหมือนกันค่ะทีนี้เราเรียนเรื่องคำคล้องจองอ่าหนึ่งพยางค์สองพยางค์สามพยางค์สี่พยางค์เสร็จแล้วคุณครูมีกิจกรรมจะให้เด็กๆทำค่ะนั่นก็คือให้เด็กๆลองหาคำคล้องจองอันนี้เป็นคำคล้องจองกี่พยางค์คะสองพยางค์คำต่อไปก็ต้องมีสองพยางค์เช่นกันนะลูกนะแล้วก็อ่าให้กี่กลุ่มคำดีสองสองกลุ่มที่เด็กๆจะต้องไปหาเพิ่มนะคะท้องฟ้าคล้องจองกับคำว่าอะไรคำที่สองของคำว่าท้องฟ้า อ่าจะต้องคำต่อไปต้องมีสระอาเป็นตัวมีสระอานะลูกคำต่อไปจะต้องไปคล้องจองกับคำที่สองของคำแรกไอ้ของคำสุดท้ายของกลุ่มคำที่สองนั่นเองนะคะเด็กๆลองไปฝึกทำนะลูกนะแล้วส่งการบ้านกลับมาให้คุณครูตรวจนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทยคุณครูดาก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ